ก็ กินวัน
ว่าไม่ไง
ย้อนเขาพันตับก็เพราะตับ เรามา
ว่าไม่ไงลุงเราไปทำงานเราไปแล้วก็ไปหน่อย
มันเพื่อ
พี่น้อย พี่น้อยกันดี
เรามาแล้ว
อ่อนไม่ตัว
เดี๋ยวจะ
มันขึ้นมาทีนึง ไม่เสีย กลับมา6 โมงไปบอกงานแต่แกว่าสามตัว ย่างกินมาเลย
ดูก็ได้เนี่ยล่ะ
งานบ้านไหน
งานกินดอกมาลำติ้งไหนนี่เดี๋ยวนี้ก็ลำลำอยู่เดี๋ยวนี้
รู้จัก
ทุกคนคุยใส่แบ่ง มาลำใหม่อิหยังก็ ไปอิหยังเนาะ เด็กบอกกัน
นั่น นั่นสิหลายเนาะคน
จักแล้วผู้จริงใจนั่นงานเตียงเขาเจ้า จากมาลำสิ่งมาลำโรงเรียนอยู่หั่น
เอ้าแม่บ่ได้อันนั้นพ่อใหญ่บ่ได้ลอง
ของอันมันก็มาจากว่าเมียบ่
พ่อใหญ่